นี่เขาใช้รถเมล์เก่าในกรุงเทพนะครับ ยี่สิบเอ็ดขีดหนึ่งศูนย์ห้า นะครับ ดัดแปลงเป็น รถวงดนตรีตั้งชื่อว่าวงดนตรีคณะ พ่อหอยโข่ง แล้วหนังก็ชื่อเรื่องพ่อหอยโข่งด้วยเช่นเดียวกันนะครับ สร้างโดย ฮอลลีวูดฟิล์ม โปรดักชั่น กำกับการแสดงโดยคุณเล็กกิติพราพรนะครับ หนังเข้าฉายเมื่อวันที่หนึ่งพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ที่โรงหนังโคลิเซียม พาราเมาท์วอชิงตัน วันนี้จะพาไปดูสถานที่หนังถ่ายทำเยอะที่สุดนะครับ ก็คือที่สวนสนุกแดนเนรมิตในกรุงเทพนะครับ ฉากนี้ก็เป็นพื้นที่ในแดนเนรมิตด้วยนะครับ คุณเด่นดอกประดู่พระเอกของเรื่อง คุณเทพเทียนชัยนะครับ เดินอยู่ที่ แดนเนรมิต แล้วก็จะมีฉากนี้แหละครับ ด้านหลังเห็นไหมครับ จะเป็นนักร้องคุณคัมภีร์แสงทองนั่งกับคุณสุพรรษาเนืองพิรม ด้านหน้าจะเป็นคุณเด่นดอกประดู่พระเอกของเรื่องนะครับ อยู่ที่ รถเหาะที่แดนเนรมิตนะครับ จริงๆหนังเขาถ่ายที่แดนเนรมิตนี่ เป็นฉากที่เกี่ยวกับ ร้องเพลงนะครับ เรื่องนี้เขาไม่เน้นสวนสนุกที่เป็นแดนเนรมิตนะครับ มีฉากนี้ฉากเดียวแล้วครับที่ เอาตัวละคร มานั่งรถเหาะ แล้วก็จะออกเป็นฉากตลกๆนะครับ ว่าพอนั่งรถ รถเหาะอันนี้แล้วก็ นี่ครับลุกไม่ขึ้นครับ <laughs> ตัวแข็งเลยนะครับ จะมีนักร้องมาแสดงอยู่สองท่านนะครับ ท่านนี้ก็คือคุณคัมภีร์แสงทอง ทั้งแสดงแล้วก็ ร้องเพลงด้วยนะครับ อีกท่านหนึ่งเน้นร้องเพลงอย่างเดียวคุณสายันสัญญา มาดูอีกสถานที่นะครับ ก็คือในแดนเนรมิตนั่นก็คือที่บริเวณซุ้มที่ก็เป็น ร้านขายอาหาร อยู่ใน แดนเนรมิตนะครับ ใส่แว่น เมื่อสักครู่คุณศรีไพรใจพระนะครับ เสื้อสีเหลืองนี่คุณยอดธงบุญทูปนะครับ นี่ครับ ก็ถูกนักเลงต่อยนะครับ ก็ถ่ายในพื้นที่ของ แดนเนรมิต อันนี้ <laughs> เติมน้ำก๋วยเตี๋ยวชิมเป็นมุกตลกนะครับ ก็จะเป็น แดนเนรมิตเหมือนกันแต่เป็นซุ้มอาหารนะครับ ที่เป็นเหมือนโรงอาหาร ที่ขายอาหารให้กับคนที่ไปเที่ยวและต้องการ จะกินอาหารนะครับ เห็นไหมครับก๋วยเตี๋ยวเนรมิตนะครับ ก๋วยเตี๋ยวหมูทางนู้นนะครับ ตัวประกอบหัวละล้านคนนี้ไม่รู้ชื่อนะครับ เห็นในหนังอยู่หลายเรื่องเหมือนกัน ถ้าจะค้นนี่ต้องหาชื่อเทียบก่อนนะครับแล้วก็เอารูปมานะครับ บางคนบอกว่าทำไมเราไม่ทำคลิปเกี่ยวกับตัวประกอบเยอะๆคลิปของตัวประกอบนี่ยากนะครับเพราะว่าบางทีออกฉากไม่ค่อยพูดแล้วก็เป็นฉากที่ ยืนอยู่หลังนักแสดงหลักนะครับบางทียืนเฉยๆไม่พูดเลยนะครับเวลาตัดออกมานี่จะดูโอ้ยุ่งมากนะครับตัวประกอบ เว้นแต่ตัวประกอบอย่างคุณยอดธงบุญทูปนะมีบทพูดนะครับ อยู่วงดนตรีด้วยอย่างเงี้ยอันนี้ทำได้นะครับ ก็ยังอยู่ในพื้นที่ของร้านอาหารนะครับที่แดนเนรมิตนะครับ ฉากใหญ่จริงๆที่เขาถ่ายที่นี่ก็คือถ่ายในงานลอยกระทง ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นี่แหละครับ ก็คือฉากในหนังนี่เขาจะบอกว่า เป็นการร้องประกวดดนตรีนะครับ ก็จะมีคนเข้าประกวดอยู่สามคน คนแรกที่เดินขึ้นมาร้องประกวดในงานลอยกระทง ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง คนนี้ครับก็คือคุณคัมภีร์แสงทอง จริงๆสมัยนั้นเป็นนักร้องอาชีพนะครับมีชื่อเสียงแล้วแต่ว่าเรื่องนี้เขา ให้มาเป็นร้องประกวดชิงเงินรางวัลนะครับเพื่อที่จะ นำเงินนี่กรรมการนะครับ นี่ครับ จะดูทั้งหมดจะยาวนะครับผมจะพยายามให้ดูเป็นมุมนะครับ มุมเปลี่ยนมุมกล้องให้เห็นนะครับว่า นี่คือ งานลอยกระทง ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะครับที่แดนเนรมิตนะครับแล้วก็ ถ่ายหนังไปด้วยครับ นี่ครับ อีกคนหนึ่งที่ขึ้นร้องเพลงนะครับก็คือคุณเด่นดอกประดู่พระเอกของเรื่อง ตัวเก่งครับที่อยากจะได้เงินรางวัลเพื่อที่จะไปแต่งงานกับนางเอกของเรื่อง ก็คือคุณสุพรรษาเนื่องพิรมนะครับ สมัยก่อนนี่เขาเอาเด่นดอกประดู่เป็นพระเอกนะครับเพราะว่า เรียกว่าเป็นพระเอกตลก เป็นดาวตลกที่หน้าตาดีดีกรีเป็นพระเอกก็โด่งดังมาจาก เทพบุตรตาติ้งโหน่งปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ นะครับ แล้วก็ได้เป็นพระเอก อยู่เรื่อยนะครับ บางทีก็มี เด๋อกับเทพเทพโพงาม มาร่วมแจมด้วยนะครับ นี่ครับก็เป็นถ่ายพื้นที่นี่คุณสุพนีจิตเที่ยงครับ เป็น คนดูแล้วก็อยากไปทางเครื่องก็ติดรถวงดนตรีพ่อหอยโข่งขึ้นมาด้วยนะครับ นี่ดูกล้องเขาอยู่มุมสูงก็มีนะครับเห็นหางเครื่อง หางเครื่องแบบนี้สมัยก่อนถือว่าอลังการแล้วนะครับยิ่งใหญ่นะครับ สองแถวนะครับยืน ยืน สองแถวนี่ถือว่ายิ่งใหญ่ปกติจะมีแถวเดียวนะครับอันนี้เขาถ่ายหนังเขาเลยขนมาเยอะหน่อย แล้วก็เป็นนักร้องประกวดอีกท่านหนึ่งนะครับที่เดี๋ยวเข้ามาประกวด คุณศรีไพรใจพระนะครับหรือว่าคุณเก่งกาจจงใจพระนั่นแหละครับตอนนี้เป็นหมอดูนะครับ ดูป้ายนะครับจัดเวที สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นี่จัดหน้าเวทีแบบนี้ถือว่ายิ่งใหญ่นะครับ สมัยนี้อาจจะดูเล็กๆนะครับแต่นี่มันคือภาพเมื่อ สี่สิบหก ปีที่แล้วนะครับ นักร้องที่เข้าประกวดอีกท่านหนึ่งขึ้นมาร้องเพลงนี่คนดูอึ้งเลยนะครับบอกว่าเป็นนักร้องประกวด คุณสายันสัญญาครับนี่คือหนังเรื่องแรกที่ ไปถ่ายติดคุณสายันสัญญาแสดงแต่ว่าแสดงออกจากนี้ฉากเดียว ไม่ได้มาคนเดียวนะครับเดี๋ยวท่านดูสแตนนะครับสแตนวงนะครับเรียกว่ายกมาทั้งวงนะครับของสายันสัญญา ก็คือไปแสดงในงานลอยกระทงที่นี่แหละครับที่ แดนเนรมิตใน ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะครับเห็นไหมครับมาทั้งหมด แล้วหนังเขาก็ถ่ายไปด้วยนะครับ ก็จริงๆไม่ถือว่าเป็นการแสดงนะครับถือว่าเป็นการ เล่นดนตรีแล้วก็ ถ่ายหนังไปด้วยนะครับ ก็เลยทำให้ หนังเรื่องพ่อหอยโข่งนี่แหละ มีสายันสัญญามาปรากฏตัวร้องเพลงในหนังเป็นเรื่องแรกนะครับ แล้วก็ในหนังนี่ สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นี่ สายันยังดังอยู่นะครับเพลงดังเยอะตอนนั้นยังดังอยู่ คนที่ไปดูหนังนี่พอประกาศออกมาบอกคนที่ชนะเลิศไม่ใช่สายันนี่คนดูงงครับเอ้า ไม่ให้สายันแพ้ มันเป็นเรื่องบทหนังนะครับเพราะว่านักร้องที่ ตัวเก่งก็คือคุณเด่นดอกประดู่นั้นก็แพ้นะครับได้คุณคัมภีร์แสงทอง แต่ว่าคุณคัมภีร์แสงทองนั้น ที่ประกาศผลนะครับคบกับคุณเด่นในฐานะเพื่อนนะครับ ก็เลย นำเงินที่ชนะเลิศนั้นมาให้คุณเด่นเพื่อที่จะให้เพื่อน สมหวังกับความ ความรักนะครับ นี่คุณเทิง เทิงสติเฟื่องนะครับ นี่ครับ <laughs> คุณเทพเทียนชัยคุณเด่น บอกไม่ต้องเสียใจเนี่ยเดี๋ยวรายเงินมาให้เป็นเงินเหรียญ แต่ว่าคุณคัมภีร์แสงทองเอาซองนะครับซองเงินรางวัลมาให้ นี่แหละครับพ่อหอยโข่งที่ถ่ายทำที่แดนเนรมิตในกรุงเทพนะครับ